น้องคนนี้ทำงานอยู่โรงพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่การเงิน ชื่อว่าน้องณัชพัฒน์
ค่ะ
ปรากฏว่าน้องเนี่ยถูกรถชนตรงทางม้าลายนะฮะขณะที่น้องกำลังข้ามลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วคนที่ขับชนเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็บอกเขาไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวดูนะฮะ นี่ ชนจนกระทั่งร่างกระเด็นเลยตรงจุดนี้ก็คือถนนบางกรวยไซน้อยขาเข้าตำบลบางบัวทองอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีคนขับก็คือคุณกัลยาแกขับยาริสนะครับผู้ชมฮะพุ่งชนทางด้านคุณณัชเพชรซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกรุงไทยเวสเทิร์นจนกระทั่งเห็นบอกว่าน้องเนี่ยไปเสียชีวิตดูนะฮะอันนี้คือตอนนาทีชนตรงทางม้าลายเดี๋ยวถ้าเทียบกับถนนจริงให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งเพราะหลายคนก็สงสัยว่าปกติแล้วเนี่ยตรงทางม้าลายเนี่ยรถเนี่ยมันต้องชะลอ
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่ารถคันดังกล่าวคือยาริสเนี่ยไม่ได้มีการชะลอแต่อย่างใด
อืม
ล่าสุดคุณผู้ชมครับทางทีมข่าวช่องแปดเราได้ไปติดตามเรื่องนี้ขอดูภาพที่สภ.บางบัวทองก่อนทางดรชัยเมธเนี่ยนะฮะหรือว่าดรแก้วแกเป็นประธานกรรมการตรวจสอบและการติดตามบริหารงานตำรวจหรือที่เรียกกันว่ากตตรของจังหวัดนนทบุรีได้มีการเชิญนะฮะคู่กรณีก็คือคุณกัลยาที่ขับชนทางด้านน้องพนักงานโรงพยาบาลเสียชีวิตมาพูดคุยกันนะฮะกับพ่อแม่ของน้องปรากฏว่ากัลยายอมรับว่าเสียใจ พ่อกับแม่ของน้องที่ตายคุณผู้ชมฮะเขาก็ถามกัลยาเหมือนกันว่ากัลยาหลับในหรือเปล่ากัลยายืนยันว่าไม่ได้หลับในนะฮะแต่ว่าตอนขับรถมาเนี่ยมองไม่เห็นจริงๆ
อืม
ตัวเองขับรถอยู่เลนขวามาโดยตลอดอยากจะขอโทษไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่ที่มันสะเทือนใจก็คือฝั่งคนตายเนี่ยน้องณัชพัฒน์เนี่ยแกทำงานอยู่โรงพยาบาลกรุงไทยเห็นบอกว่ากำลังจะผ่านการทดลองงาน
ใช่
ปรากฏว่าวันนี้ตอนที่คนขับยาริสมาอธิบายความเนี่ยพ่อบอกว่าพ่อไม่เชื่อเพราะอะไรไหมพ่อเห็นวงจรปิดคุณผู้ชมดูวงจรปิดดีๆนะสังเกตอะไรไหมเดี๋ยวขอเปิดวงจรปิดเต็มจอก่อนฮะเต็มจอก่อนแล้วเพลย์ไปตั้งแต่หัวเทปเลยดูดีๆเห็นกระบะไหมฮะ
อืม
กระบะจอดอีกคันหนึ่งชะลอกระบะมันจะมีสองคัน
ค่ะ
ดูตอนข้ามนะฮะ พ่อบอกว่ารถสองคันเนี่ยเขาชะลอแล้วเห็นไหมแต่ทำไมตัวยาริสไม่ชะลอเลย
ค่ะ
นี่คือคำถามที่พ่อของคนตายกับแม่ของคนตายเขาตั้งคำถามมีเสียงแม่คนตายนะฮะคุณสุกฤตาตั้งคำถามเรื่องนี้เหมือนกัน
ตำรวจเขาทำงานไป พอแล้วเดินพอแล้วไปตำรวจเขาทำงาน พอได้ได้ได้ ไอ้หนุ่มมานั่งเลยทำงาน
ไม่ได้บอกว่าเขาจะ จะจ่ายนะอันนั้นประกันของประกันเนี้ยมันก็ตามตามสิทธิ์อยู่แล้วอ่า แต่ถ้าแค่นั้นก็คง มันมันไม่ได้
ตำรวจเขาทำงานไป
ไม่ได้บอก
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะขอฟังเสียงคนขับรถหน่อยนะฮะกัลยานะฮะลองฟังเสียงกัลยาที่อธิบายว่าไม่ได้หลับในอ่าลองฟังเสียงคนขับรถยาริสหน่อยฮะ
จากอะไรคะพี่
ตอนนั้นเรายังมีสติครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะพี่ชาย
กำลังจะไปไหนคะ
กำลังจะไปตลาดบางใหญ่ค่ะ ในขณะที่เขากำลังเดินข้ามถนนตอนนั้นเราเห็นไหมคะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นจริงๆค่ะ เราไม่ได้มีการ
เสียใจค่ะ
อะไรนะคะ
ตอนนั้นที่เราขับรถไปชนเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะพี่ ตอนนั้นเรายังมีสติครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ค่ะ
กำลังจะไปไหนคะ
กำลังจะไปตลาดบางใหญ่ค่ะ
อืม
ในขณะที่เขากำลังเดินข้ามถนนตอนนั้นเราเห็นไหมคะหรือว่า
ไม่เห็นไม่เห็นจริงๆค่ะ
อืม เราไม่ได้มีการหลับในหรือว่าใดๆถูกไหม
ไม่มีค่ะค่ะ
อืมตอนนั้นขับมาประมาณกี่กิโลเมตรทราบไหมคะ
ความเร็ว
ความเร็วอะ
ไม่ทราบค่ะแต่อยู่เลนขวาค่ะ
ขับเลนขวามาตลอดเลยปะคะหรือแซงมา
ค่ะ เลนขวาค่ะ
โอเค
ไป
เหรอ
ไป
ครับแล้วที่มันมันน่าสะเทือนใจคืออะไรไหมฮะคุณผู้ชมฮะน้องคนนี้ที่ตายเนี่ยณัชพัฒน์
ฝากอะไรถึง
ครอบครัวพ่อกับแม่วันนี้บอกกับเราโดยเฉพาะคุณแม่นะฮะคุณแม่สุกฤตาเนี่ยหลังจากเจรจากันเสร็จคุณผู้ชมดูผังข้อมูลตรงนี้ฮะครอบครัวคุณแม่ ตายกันด้วยวัยยี่สิบสามปีคุณผู้ชมลองดูนะฮะคือล่าสุดคือน้องณัชพัฒน์เนี่ย คือน้องณัชพัฒน์เองถูกรถชนตายด้วยอายุยี่สิบสามปี
ค่ะ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะน้า ก็เสียชีวิตด้วยโรครูมาตอยวัยยี่สิบสามปี
อืม
แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องของน้องณัชพัฒน์อีกซึ่งก็ตายด้วยโรคหัวใจอายุยี่สิบสามปี
ค่ะ
คือวันนี้ตอนที่เราสัมภาษณ์คุณแม่ เราก็ถามบอกคุณแม่ทำไมครอบครัวคุณแม่เนี่ยด้วยความเคารพหลานก็ตายยี่สิบสามน้องแม่ก็ตายยี่สิบสามเนี่ยนะฮะแม่บอกเอาจริงแม่แม่คิดว่ามันไม่ใช่อาถรรพ์หรอกมั้งมันจะเป็นความบังเอิญหรือเปล่าเพราะครอบครัวของคุณแม่เนี่ยคุณผู้ชมฮะทั้งลูกพี่ลูกน้องทั้งน้าของน้องณัชพัฒน์จริงๆแล้วก็คือน้องของแม่นั่นแหละ
ค่ะ
คุณแม่ก็เลยยอมรับว่าเรื่องนี้มันก็แปลกอยู่จริง
อืม
สามศพฮะตายโดยวัยยี่สิบสามซึ่งแม่มองว่ามันคือเรื่องบังเอิญเพราะคนหนึ่งก็เป็นโรคหัวใจอีกคนหนึ่งก็เป็นโรครูมาตอยขณะเดียวกันแม่ไม่ได้กังวลเลขยี่สิบสามแม่ไม่อยากให้นึกถึงตรงนั้นแต่สิ่งที่แม่อยากให้ดูภาพอินเสิร์ตทางม้าลายฮะ แม่ถามว่าขับรถทางม้าลายทำไมไม่ชะลอทำไมถึงชนลูกแม่แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ตอนที่ผู้สื่อข่าวเราลงไปเนี่ยคือต้องยอมรับว่าทางม้าลายเนี่ยสีมันค่อนข้างลอกนะฮะ
อืมจ้ะ
ถ้าลองดูเนี่ยนะฮะแล้วเป็นไปได้ไหมคือทางด้านของคนที่ขับชนเลยมองไม่เห็นแต่แม่ก็ถามอีกว่าแล้วสองคันน่ะเขาหยุดทำไมเธอน่ะไม่หยุดฟังเสียงแม่ฮะ
ค่ะ
กำลังเอ่อเลิกงานค่ะกำลังจะกลับบ้าน
พี่เขาทำงานอะไรบ้าง
อืม เอ่อเขาเป็นเจ้าหน้าที่การเงินนะคะอยู่โรงพยาบาลเอ่อเขาบอกว่าไม่ได้หนีนะคะนั่งอยู่ในรถค่ะ
อ๋อ ก็คือนั่งรออยู่
นั่งอยู่ในรถใช่ค่ะ
ว่าไปพูดคุยกับทางแม่ไหม
เขาก็ เขาก็ไปฟังสวดอะเนาะก็ไม่ได้คุยอะไรกันนะคะก็ทักทายเฉยๆค่ะ
ก็คือไม่ได้เจอกัน
จ้ะอืมจะบอกว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เป็นที่คาดหวังของแม่นะว่าวันหนึ่งแม่ไม่ได้ทำงานเขาก็จะต้องดูแลแม่อืมค่ะมันมันน่าจะเป็นความบังเอิญมากกว่าเนาะเพราะว่าหลานเนี่ยเสียตอนยี่สิบสามแต่ว่าเขาเป็นโรคอะค่ะเขาเป็นโรคหัวใจเขาเป็นโรคหัวใจแต่กำเนิดเออมันมันมันไม่เหมือนกันอะเนาะเขาไม่ได้เป็นอุบัติเหตุอืมค่ะ
ในตระกูล
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะไม่ว่าเทศบาลหรืออำเภอหรืออะไรไม่แน่ใจนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะควรจะมาดูตรงจุดนี้ค่ะ อืมว่ามันมันไม่ปลอดภัย แล้วตรงนั้นเป็นหน้าโรงพยาบาล มีคนใช้บริการเยอะมันน่าต้องมีอะไรที่ป้องกันมากกว่านี้อาจจะมีสะพานลอยหรืออะไรเนี้ยค่ะอืมแล้วก็อยากฝากถึงผู้ขับขี่ ว่าคุณต้องมีความระมัดระวัง คุณต้อง คือต้องเห็นใจคนคนใช้ถนนด้วยอะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถูกต้องอย่างคุณแม่เลยนะครับเรื่องอาถรรพ์ไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับความประมาท